ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา ตัดความยาวแล้วก็ เก็บลำขาเล็กน้อยนะครับ ความยาวกางเกงตัวนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วนะครับ สามสิบสี่ นิ้วเราก็ขีดตรงด้านบนตรงกลางและด้านล่างนะครับ ขีดเป็นเส้นพับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดนะครับเพื่อนๆ ข้างนี้ก็วัดอีกทีนะครับ เผื่อ เผื่อพลาดนะครับ ครับ ขีดตรงกลางเลยนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ เหลือตะเข็บไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เผื่อโค้งด้วยนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็กลับเอาด้านในออกมานะครับ เพื่อที่จะ ขีดเส้นเก็บลำขาต่อนะครับ ตัวนี้เราจะลดขนาดขาลง แค่ตรงเข่าแล้วก็ปลายขานะครับเพื่อนๆ ไม่ได้ลดเยอะนะครับ ลดแค่ประมาณนิ้วหรือนิ้ว กว่าๆนะครับ นิ้วหรือนิ้วกระเบียดประมาณนั้นนะครับ ต้นขาเขาพอดีแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับ ลำขาอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ปลายขานะครับ ปลายขาอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เกลี่ยผ้าให้ดีนะครับ อย่าให้มีผ้าย่นด้านล่างนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้การทำงานของเรามีปัญหาได้นะครับ ครับ ดึงให้ตะเข็บขานอกตึงแบบนี้นะครับ ขาในเขาทับคิ้วคู่นะครับ เขามีการ เย็บตะเข็บคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ยุ่งกับขาในนะครับเพื่อนๆ ครับ ปลายขาก็แปดนิ้วเหมือนเดิมนะครับ ครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นจักรเย็บกันนะครับ ตัวนี้ช่างใช้ด้ายสี กลมเข้มนะครับ เกือบดำเลยนะครับ ในการเย็บ ด้ายตัวนี้เป็นด้ายวีนัสนะครับ เบอร์หกสิบนะครับ แต่ความเหนียวเหนียวมากนะครับเพื่อนๆ ครับ ปลายขาก็จะเบี่ยงออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้พับปลายขาได้นะครับ ถ้าเราไม่เบี่ยงปลายขาจะไม่พอนะครับ อีกด้านก็ทำเหมือนกันนะครับ ครับ เย็บขึ้นมาตามเส้นชอล์กได้เลยนะครับ ครับ เย็บขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึง ตรงสุดท้ายเลยนะครับ ตั้งแต่แก้มานะครับ ขากางเกงสองข้างแทบจะ หาที่เท่ากันได้ยากนะครับ ครับย้ำแล้วก็ตัดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปโพ้งตะเข็บกันนะครับ การโพ้งตะเข็บเราจะเหลือไว้เกือบเกือบตีนผีนะครับ เพราะตัวนี้เราแก้ขานอกนะครับเพื่อนๆ เหลือไว้ประมาณหนึ่งตีนผีเผื่อขยายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นขาในเราจะเหลือไว้ครึ่งตีนผีนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการตึงรั้งได้นะครับ ถ้าเหลือตะเข็บใหญ่นะครับ ครับอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงที่ใบมีดจะโพ้งตัดก็จะอยู่ตรงรอยเย็บเดิมทันพอดีนะครับ ครับหลังจากนั้นเราทำการโพ้งปลายขานะครับเพื่อนๆ ปลายขาเราจะเหลือไว้นิ้ว ตัวนี้นิ้วครึ่งเกือบสองนิ้วนะครับ ประมาณนิ้วสามกระเบียดนะครับ กางเกงพวกนี้เราจะพับตะเข็บใหญ่นิดนึงนะครับ ไม่พับเล็กเกินไปนะครับ อาจจะบาดขาลูกค้าได้นะครับ ช่างไม่ได้ซื้อด้ายฟู หลายๆสีนะครับ ช่างจะมีสีดำกับสีขาวแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า จะเป็นต้องพงที่เป็นสีสี ช่างก็จะใช้ด้ายเย็บนะครับ พงปลายขาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพับชายนะครับ ครับพับปลายขาโดยการใช้ บล็อกกั้นนะครับ เพื่อให้ปลายขาเท่ากันตลอดแนวนะครับเพื่อนๆ ครับเย็บให้เสมอกันตลอดแนวนะครับเพื่อนๆ รอยที่เราขีดชอล์กไว้ก็คือรอย สำหรับพับนะครับ ครับเสร็จแล้วไปหนึ่งข้างนะครับ ตัดขี้ด้ายทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ อย่าให้มีด้ายไปกระจุกนะครับ อีกข้างหนึ่งก็พับเหมือนกันเลยนะครับ การพับเย็บปลายขานะครับ เราจะเริ่มจากตะเข็บขาในนะครับ เราจะไม่เริ่มขานอกนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ เป็นตำหนิได้นะครับ ครับพับขาทั้งสองข้าง ให้เท่ากันโดยใช้บล็อกกั้นนะครับ ถ้าเราไม่เบี่ยงปลายขาเมื่อกี้นะครับ การพับปลายขาเราขาในจะไม่พอนะครับ ครับย้ำแล้วก็ตัดได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับเพื่อนๆ ครับงานที่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เก็บไม่มากนะครับ ครับ ขนาดความยาวของกางเกงอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วนะครับ ต้นขาได้ที่ ยี่สิบหก เหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้แก้นะครับ ครับ ส่วนลำขาได้ สิบจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ สำหรับปลายขา แปด นิ้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนำขาสองข้างมาวัดกันแบบนี้นะครับ เพื่อให้เห็นว่าขาทั้งสองข้างเท่ากันไหมนะครับ ทั้งขาในและขานอกจะต้องเท่ากันตลอดแนวนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ